สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามทั้งบ้านหนองมายอดตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับคลิปนี้บ่าวจูนอยู่กับผู้บ่าวรอ
ครับผม ครับ
ซื้อว่างไดเนาะครับ
ชื่อโจ้ครับผม
ซื้อโจ้
ครับผม
ผู้บ่าวรอซื้อโจ้นะครับเนาะมื้อนี้น้องโจ้สิเปิดน้องบ่ฮือ
น้องครับน้องแหละ <chuckles> ครับผม
น้องหล่นเนาะ <laughs> บ่าวจูนกับเถ่าละละ
<chuckles>
<laughs> น้องโจ้สิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ้งหนึ่งแม่สาว
ครับผม
นะครับเนาะแม่สาวพี่น้องอุ้ยงามแห้งนะครับลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเพิ่นเป็นลูกสาวบราห์มัน
ครับผม
พอดังเลย นี่คือใบเกิดเพิ่นเนาะครับเนาะให้เพิ่นใบให้เบิ้งใบเกิดก่อนพี่น้อง
ครับผม
CY096 บ่าวจูนเริ่มลิ้นพันกันเลยได้พอง่วงงาม
<chuckles>
ผสมเมื่อวันที่2สิงหา61ครับกำหนดคลอด9มิถุนา62 9มิถุนา62ปีกับอีก3เดือนบ่
5 เดือนครับประมาณนี้
5 เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยา4เดือน
ครับ ครับ
ปี4เดือนประมาณปี 4เดือนปี5เดือนเลยพี่น้อง
ปี 4 เดือน ครับ
นะครับถ้าเพิ่นคลอดตอนตามกำหนดกับมิถุนานะครับเนาะ
ครับผม
ประมาณปี4เดือน5เดือนนี่แหละพี่น้องท้ายเพิ่นสูงประมาณ100ขี้ดื้อได้พี่น้องบ่เป็นหยังนี่
ขี้ดื้อแรงครับขี้ดื้อแรง
<laughs> ขี้ดื้อแห้งๆนะครับงัวแม่นี่
<chuckles> มักเล่นมักหยอก
งัวสาวนะครับ
ครับผมผู้สาว
ปีกว่าๆท้ายสูงประมาณ145ได้บ่ฮะ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นพี่น้องประมาณ145ไปหาเกือบๆ150เนาะครับเนาะ
ครับ
เกือบๆ150พี่น้องแข้งขาสมส่วนครับถ้าเทียบกับลำโตเพิ่นถือว่าขาใหญ่
ครับ
ถือว่าแข้งขาใหญ่โค้งสร้างใหญ่นะครับเขานี่เพิ่นเฮ็ดหรือว่า
ลุ้นกำเนิดครับผม
ลุ้นกำเนิดเลยบ่โอ
แม่นครับบ่ได้เฮ็ดค้รับ
เขาลุ้นกำเนิดเลยพี่น้องคลิปหูดำออกโบดแบบหนาเลยนะครับตามสไตล์CYมันต้องมีสีสันที่มาแจมนิดนึงนะ
ครับ ด่างทางพี่ครับ ข้างทางพี่
มาด่างสีด่างข้อหนึ่งข้อด่างนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีด่างหมองในบางหันบ่าวจูนเห็นอยู่
พี่ครับ ฝั่งทางนี้ครับ
ด่างตรงข้อฝั่งนี้นิดนึงนะครับแล้วก็หน้าขาข้างในเนาะ
ครับ ครับผม
ขาข้างในด่างนะครับแต่ว่าข้างบนนี่เข้มแห้ง
ครับ
นะครับข้างบนเข้มแห้งพี่น้องขวัญอยู่หมองนางทับนะครับลำโตใหญ่เปกลมขู่หรูงัวแม่นี่พี่น้องโอ้ยงามแห้งนะครับงัวแม่นี่กลมนะครับแต่ว่าประเภทขี้ดื้อนี่ยกให้ <laughs> มักหยอกมักเล่นพี่น้องเข้ามาขี้ดื้อคือมักเล่นเนาะครับเนาะ
<chuckles> ขี้ดื้อมักหยอกครับมักเล่น แต่ว่าบายได้บายได้บายได้เบิดนะครับแต่ว่าขี้ดื้อ
บายได้รูปได้คือเก่านะครับ
ครับผม
เรื่องกระชับนะครับเนาะกระชับแห้งนม
ครับผม ครับ นมสี่เต้าครับ
นี่นมซีบ่มีติงเนาะ
สี่หัวสี่หัวบ่มีติ่งครับผม
บ่มีติงซีหัวแข้งขาหน้าขาดำนะครับข้างหน้าขาดำข้างๆขาขาวด้วยพี่น้อง
ครับ
<laughs> เล็บงามนะครับเนาะเล็บงามนี่คือลักษณะทางกายภาพของสาวนี่ลูก CY096 ประมาณ15เดือน
ครับ
เอ้ยบ่แม่น15 16 16 17เดือน
ครับผม
นะครับอีกบ่กี่เดือนก็พร้อมผสม
ครับ
เปิดราคาไว้ซ้ำได้ครับน้องโจ
เปิดไว้ 11 100,000พอดีครับ
100,000 บาทถ้วนๆ
ครับผม
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม
ราคาห้องสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับให้พี่น้องเพิ่นโทรมาเบอร์ใดครับเนี่ย
080 ครับ
ครับ
723
ครับ
9747
ครับ เพิ่นอยากให้รูปให้บาย
ครับผม ครับ <chuckles>
<laughs> น้องโจ้นะครับพิกัดบ้าน
ครับผม น้องมะยอดครับผม
หนองมะยอดตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เรืออำนาจ ครับผม
โอ้ยมักหยอกอีได้พี่น้อง
มักหยอกอีหลีครับ
<laughs> ง่วสไตล์นี่มักหยอกพี่น้อง
<chuckles> ครับ
อันพวกตาซ้ำๆนี่ <laughs> บ่าวจูนเห็นหลายแล้วครับ มักหยอกมักอันบ่แม่นส้นบ่แม่นฮ้ายแต่ว่าอยากให้เฮาลูบอยากให้เฮาจับ
ครับ อยากให้ลูบให้บาย
นะครับมักบายขวัญอยู่หมองน้ำทับบ่าวจูนบอกแล้วนอกตรงขาหนาเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นอกเพิ่นคือขนหลายแถม
เพิ่นขนเส้นใหญ่คือแม่เพิ่นนะครับ
อ๋อขนเพิ่นเส้นใหญ่
ครับ ลูกสาวแม่พารวยนะครับผม
ลูกสาวแม่ผ้ารวย
ครับผม
อ๋อแม่ผ้ารวยบ่าวจูนเคยเห็นแล้ว
ครับผม
พี่น้องอาจสิเคยเห็นแม่ผ้ารวยนะครับแม่นั่นใหญ่
ครับ
ใหญ่หนาโอ้สไตล์นี่เลยเพราะว่าแม่เพิ่นกับเขาฝากเนาะ
ครับ ครับผม เขาฝาก
เขาฝากแล้วแม่เพิ่นกับบามันเลือดสูงนะครับ
ครับ แต่ลูกเพิ่นนี่บ่มีเขาเลย
ลูกเพิ่นเลยบ่มีเขาแต่ว่าสไตล์นี่คล้ายๆแม่เลย
ครับ
หน้าได้แม่พี่น้องบ่าวจูนจำได้อยู่แม่ผ้ารวยหน้าได้แม่เลยนะครับโอ้ถือว่างามครับแม่นี่100,000
ครับ
บาทถ้วนๆ
ครับผม
คือราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าพี่น้องสนใจกะมาต่อรองเอา
ครับ
ลดให้อยู่แล้ว
หลุดอยู่แล้วครับ <chuckles>
<laughs> ลดให้อยู่แล้วลูกสาว CY096 พี่น้องประมาณ16 เดือนเนาะ
ครับผม
ตีเป็น16 เดือนโหลดพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณน้องโจเป็นอย่างสูงครับที่ให้มาเบิ่งมาเบิ่งที่หลัง
<chuckles>
<laughs> ที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งเอาลืมเบิ่งท้าย
ครับผม
โคนหางใหญ่เนาะเครื่องดำพี่น้องโคนหางใหญ่กลมขู่รูเลยครับพ่วงหางยาวนะครับ
ครับ ครับ
พ่วงหางถือว่างามเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณน้องโจอีกครั้งหนึ่งครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งง่วงงามๆในมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ครับ
ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ